ครั้นเรืออับปางลงกลางมหาสมุทร ผู้โดยสารในเรือต่างก็จมน้ำกระจัดกระจายกันไปหมด อุบาสกผู้เป็นพระโสดาบันกับช่างกัลบก ได้เกาะแผ่นกระดานลอยมาถึงเกาะร้างแห่งหนึ่งที่ไม่มีใครอาศัยอยู่แถบนั้นเลย ด้วยความหิวที่ไม่ได้ทานอาหารมาหลายวัน ช่างกัลบกก็จับนกมาปิ้งกิน แล้วแบ่งให้อุบาสกด้วย แต่อุบาสกเป็นผู้มีศีล จึงไม่ยอมทานแม้ไม่มีอาหาร อดอยากปางตาย ท่านก็ไม่ละเลยที่จะยึดเอาพระรัตนตรัยเป็นสรณะ ได้นั่งทำภาวนาระลึกนึกถึงคุณของพระรัตนตรัย ด้วยอานุภาพอันไม่มีประมาณของพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์ เหล่าเทวดาที่รักษาประจำมหาสมุทรนั้น ก็เกิดเมตตาจิตในอุบาสก จึงมอบหมายให้พญานาคเนรมิตร่างให้เป็นเรือลำใหญ่ที่เต็มไปด้วยรัตนะเจ็ดประการ เสากระดงทั้งสามเป็นแก้วมณีสีอินทนิล ใบเรือเป็นทองคำ เชือกทำด้วยเงิน ส่องแสงระยิบระยับงดงามอยู่ริมมหาสมุทร โดยมีเทวดาประจำมหาสมุทรแปลงเป็นต้นหนเรือ เทวดายืนอยู่บนเรือ แล้วประกาศว่า มีผู้ใดจะไปชมพูทวีปบ้างไหม อุบาสกก็ได้ตอบว่า จะขอไปด้วย เทวดาจึงเชื้อเชิญให้ขึ้นเรือ แต่พอช่างกัลบกจะขอขึ้นด้วย เทวดากลับไม่อนุญาต พร้อมกับบอกว่า เขาไม่มีบุญพอที่จะได้ใช้เรือวิเศษลำนี้ เรือนี้จึงเหมาะแก่ท่านผู้เดียว อุบาสกเป็นคนมีเมตตา จึงได้อธิษฐานจิตว่า ขออานุภาพบุญที่ข้าพเจ้าทำมาทั้งหมดนี้ จงบังเกิดมีแก่ช่างกัลบกด้วยเถิด แล้วก็ร้องบอกให้ช่างกัลบกให้รับทราบ ช่างกัลบกจึงกล่าวอนุโมทนาสาธุการ เมื่อได้บุญจากการอนุโมทนาแล้ว เทวดาประจำมหาสมุทรก็ใช้เทวฤทธิ์อุ้มอุบาสกและช่างกัลบกขึ้นเรือ แล้วพามาส่งจนถึงกรุงพาราณสีโดยความปลอดภัย นอกจากนี้ เทวดายังได้มอบทรัพย์สมบัติให้ทั้งสองคนอีกด้วย ช่างกัลบกเมื่อเห็นอานุภาพของพระรัตนตรัยและบุญอย่างนั้นแล้ว ก็กลับตัวกลับใจ ตั้งใจทำทาน รักษาศีล และเจริญภาวนามิได้ขาด เมื่อละจากภพนั้นทำให้ได้ไปสู่สุคติภูมิ นี่ก็เป็นความอัศจรรย์